สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดียามแลงครับ ยามแลงวันที่สิบสองนะครับ มื้อนี้ครับพี่น้อง เน็ตบ่ค่อยบ่นบ่ค่อยดอก เน็ตบ่มีครับพี่น้อง อ่า เขาเจ้าตัด เน็ตครับพี่น้อง ตัดอ่าระบบเน็ต นะครับ ทางการเขาเจ้าตัดเน็ต อันเบิ่งเน็ตบ่ได้เบิด อัน หมู่บ้านเบิดอันนี้เลยครับพี่น้อง อ่าทางตำรวจเพิ่นตัดเน็ตนะครับเพิ่นจะมี อันนะครับพี่น้องเพิ่นตัดเน็ต ก็เลยใช้บ่ได้จักคนเลย อ่า creator ก็เลยเบิดสิทธิ์ครับพี่น้องก็เลยอัดคลิป อ่าไว้ครับพี่น้องไว้ลงน่าสิเป็น ถ้ามาดึกๆก็สิลงดึกๆถ้ามามื้ออื่นก็ค่อยลงเนาะครับเนาะ เฮ็ดจั่งใดได้นะครับสุดวิสัย โทรบ่ได้จักอย่างทั้งโทรเบอร์โทรเน็ตโทรหยังเบิดสิทธิ์ทุกอย่างโทรทัศน์ก็เบิ่งบ่ได้ครับพี่น้อง ในช่วงนี้ก็เลยอ่า อ่า อัดคลิปไว้ซะก่อนครับไว้ลงมื้ออื่นนะครับเนาะ นี่ครับนี่ก็คืออีกปัญหาหนึ่งของ creator ครับพี่น้องบ่แม่น creator คือกันล่ะ สิ่งสำคัญครับพี่น้องแต่ว่า ทางราชการเพิ่นก็ตัดเน็ตนะครับพี่น้องเพิ่นก็มีแนวนั่นล่ะเพิ่นจั่งตัดสัญญาณครับพี่น้อง บ่ระยะห่างครับพี่น้อง มาเบิ่งครับพี่น้องว่าสิเฮ็ดหยังครับผมต้มปลาเลยครับพี่น้อง ปลาที่เหลือจากป่นนั่นล่ะครับพี่น้องว่าสิต้ม พอได้กินแลงนี่ครับพี่น้อง สองตัวครับพี่น้องบ่ส่ำด้ามพร้านี่ล่ะครับพี่น้องส่ำหมากกล้วยนี่ล่ะครับ มันตัวบ่ใหญ่ก็เลยว่าสิ อ่าแกงใส่บักบวบครับพี่น้องบวบเหลี่ยมครับพี่น้อง จั่งมาคอยเบิ่งกันเด้อครับ ครับพี่น้องกลับมาเบิ่งทางหม้อครับพี่น้อง ผมก็ได้ต้มน้ำไว้ครับ มีบักพริกหน่วยหนึ่ง ตะไคร้ หอมแดงครับพี่น้อง ใส่เกลือใส่เอ่อ ผงนัวล่ะครับ ปรุงลงไป บัดนี้ก็สิเอาปลาลงไปนะครับพี่น้อง ปลาลงไปสองตัว นี่ ครับพี่น้อง เดี๋ยวน้ำหน่อยก็สิค่อยเติมเอาครับ เดี๋ยวปล่อยไว้สักครู่นะครับเดี๋ยวจัง อ่า เอาผักลงครับพี่น้อง พี่น้อง หลังจากที่ผมเอาปลาลงแล้วครับพี่น้อง รู้สึกว่าปลาเนี่ย ใกล้สุกแล้ว เดี๋ยวผมก็สิเอาบักบวบลงครับเพราะว่าบักบวบเหลี่ยมเนี่ย สุกยากแน่เลยครับผมก็เลยต้องเอาลงอีกไปเลยครับพี่น้อง ปลาก็สิสุกประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้ว พอบักบวบสุกก็สิ ปลาก็สิสุกพร้อมกันนะครับ น เดี๋ยวจะไปใส่ตอนเอาขึ้นนี่ บ่ทันครับพี่น้องสุกบ่ทัน เนี่ย ใส่บักบวบลงไปบัดนี้ เต็มหม้อกรอบ เดี๋ยวถ่ายผักยุบกันครับ แกงปลาใส่มะกรูด รอให้เดือดกันครับพี่น้องจั่งเอาผักกะแยงลงครับพี่น้อง อ่ะพี่น้องบัดนี้ปิดฝาไว้โดนเติบแล้วครับ เปิดบัดนี้โอ้โห ยอด อาจจะสุกแล้วครับน้ำหลายกว่าเก่าบัดนี้น้ำบักบวบมันขึ้นครับพี่น้อง เดี๋ยวจะขอ ชิมมันกัน ว่าต้องใส่หยังเพิ่มครับพี่น้อง อืม ยังจางอยู่ครับพี่น้อง ยังจางอยู่ เดี๋ยวก็จะเอาปลาร้าใส่ครับ ปลาร้ากระปุก ใส่ลงไป เอาผักกะแยงมาใส่ครับ กะแยง ผักกะแยงก็บ่งามหรอกครับยามนี้เอามาปลูกตั้งแต่กลางมัน เซลกินหอมซื่อๆสุดยอด ผักกะแยงกับผักคุณตู่ ต้มปลาใส่ผักกะแยงก็เบิดเท่านั้นล่ะครับพี่น้อง หอมห่วยๆว้าว โอ้โห ผงนัวรู้สึกว่า บ่ได้ใส่ผงนัวนั้นขาดอีหลีเนาะครับเนาะเมื่อกี้ผมบ่ได้ใส่ผงนัว ใส่แค่รสดี รู้เลยว่า ขาดเธอไม่ได้ ผงนัวนี้ ผมสิบ่คนนะครับพี่น้องย้าน ปลาเปื่อย ชิมอีกรอบครับ อืม แซ่บมาแล้ว มาชิมมือเพิ่น น่าจะนัวอร่อย ถ้าไม่อร่อยก็จะใส่อันนั้นเพิ่มอีก คนทำไม
ชี้ ชี้ชี้ให้แม่
ให้แม่บ้านชิมมันกันครับ เดี๋ยวลงมติว่า แซ่บแต่ความหอมนี่มาแล้ว เพิ่มนัว
มาอีกแล้ว
นัวอีกนิดนึง นัวได้อีกนิดนึง ไป เท่านั้น บ่ต้องใส่หยังแล้วบัด
เดี๋ยวปิดครับสิเปลี่ยน
อ๋อเปลี่ยน โอเค ปิดเนาะพ่อเนาะ นี่ครับพี่น้องต้มปลาคอปลาช่อน ใส่บวบเหลี่ยม นี่ครับพี่น้องโอ้ยแซ่บๆนำกันครับนี่ สดน้ำโกกๆหอมผักกะแยง โอเคครับผม ขอบคุณครับ